สรุปผลการดำเนินงาน คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เทศบาลตำบลหนองสูงเหนือ อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เทศบาลตำบลหนองสูงเหนือ มาจาก2ตำบล เป็น1คณะ เนื่องจากการปกครองส่วนท้องถิ่นของเทศบาลตำบลหนองสูงเหนือมี2ตำบล ได้แก่ ตำบลหนองสูง และตำบลหนองสูงเหนือ เทศบาลตำบลหนองสูงเหนือ ซึ่งประกอบด้วย2ตำบล 13 หมู่บ้าน มีสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทั้งหมดจำนวน 1,689 คน คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เทศบาลตำบลหนองสูงเหนือ มีจำนวน 9 คน ดังนี้ 1. นางนวลมณีจันปุ่ม ประธาน 2. นางเสาวณีวิเศษศรี รองประธาน 3. นางดวงพรจันปุ่ม เลขานุการ 4. นางปริศนาจันปุ่ม เหรัญญิก 5. นางสำเร็จอาจวิชัย 6. นางศรีสมพรกลางประพันธ์ 7. นางพิสมัยแสนโคตร 8. นางสาวปานีแสนสุข และ 9. นางไทยสมานโคสาสุข คณะทำงาน ด้านการบริหารจัดการกองทุน สถานที่ตั้งสถานที่ดำเนินงาน คณะทำงานขับเคลื่อน เป็นสัดส่วนสะอาดเรียบร้อยตามหลัก 5 ส ณ ศูนย์เรียนรู้บ้านหนองแต้ หมู่ที่ 1 ตำบลหนองสูง อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร การบริหารจัดการหนี้ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เทศบาลตำบลหนองสูงเหนือ ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2556 ถึงปีงบประมาณ 2566 มีการอนุมัติให้กลุ่มอาชีพกู้จำนวน 48 กลุ่ม ตำบลหนองสูงมี 18 กลุ่ม และตำบลหนองสูงเหนือมี 30 กลุ่ม รวมงบประมาณ 3,798,610 บาท ณ ปัจจุบันไม่มีหนี้เกินกำหนดชำระ ด้านการส่งเสริม สนับสนุน เสริมสร้างอาชีพ และรายได้แก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนเพื่อประกอบอาชีพ กลุ่มเลี้ยงโคแม่พันธุ์มีรายได้เฉลี่ย 40,000 บาทต่อคนต่อปี ผลที่ได้จากการเลี้ยงโคแม่พันธุ์ เพิ่มรายได้ มูลสัตว์เป็นปุ๋ยคอกใส่พืชผักสวนครัว ทำให้ได้ผักไร้สารตกค้าง บริโภคปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง กลุ่มทอผ้าหมักโคลน มีรายได้เฉลี่ย 27,000 บาทต่อคนต่อปี มีการสนับสนุนกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในเทศบาลให้ขึ้นทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป กลุ่มผลิตผ้าฝ้ายและเสื้อเย็บมือผู้ไทย มีการส่งเสริมช่องทางการตลาดให้กับกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ดังนี้ ตลาดบนถนนคนเดินอำเภอหนองสูง ตลาดในชุมชน ตลาดสดอำเภอหนองสูง ตลาดมุกดาหารสแควร์ มีการส่งเสริมสมาชิกกองทุนให้ประกอบอาชีพและดำรงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดังนี้ การปลูกผักสวนครัว อาชีพการทำแจ่วบอง ทำเนื้อแดดเดียว ทำแคบหมู ปลูกเห็ดนางฟ้า และทำปลาส้มเป็นอาชีพเสริม มีการส่งเสริมสนับสนุนให้สมาชิกกองทุนเข้ารับการพัฒนาทักษะอาชีพ เช่น ทำแจ่วบอง ทำแคบหมู ปลูกเห็ดนางฟ้า ทำปลาส้ม ประดิษฐ์ของชำร่วย แปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้าย ซึ่งอาชีพดังกล่าว สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ได้ประกอบเป็นอาชีพเสริมจำนวน 16 คน มีรายได้เฉลี่ย 3,118 บาทต่อคนต่อเดือน และเป็นอาชีพหลักจำนวน 3 คน มีรายได้เฉลี่ย 8,500 บาทต่อคนต่อเดือน ด้านการพัฒนาศักยภาพสตรีและองค์กรสตรี ส่งเสริมให้สมาชิกประเภทองค์กรขอรับเงินอุดหนุนเพื่อพัฒนาศักยภาพสตรีและองค์กรสตรี และได้รับการอนุมัติจาก อกสจ. ดังนี้ โครงการฝึกอบรมอาชีพทำปลาส้ม ประดิษฐ์ของชำร่วย ฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพสตรี พัฒนาคุณภาพชีวิต ทำปลาร้าบอง ทำเนื้อแดดเดียว ทำแคบหมู และปลูกเห็ดนางฟ้า สตรีและองค์กรสตรีได้รับการพัฒนาศักยภาพและทักษะในการดำเนินงานกองทุน ดังนี้ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี แก่กลไกการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับอำเภอ โครงการอบรมฝึกอาชีพเงินอุดหนุน โครงการฝึกอบรมจากหน่วยงานภาคี เช่น สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน สำนักงานเทศบาลตำบลหนองสูงเหนือ มีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่าง สตรี องค์กรสตรี และภาคีเครือข่ายในพื้นที่เพื่อบูรณาการทำงานร่วมกัน สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเทศบาลตำบลหนองสูงเหนือ มีส่วนร่วมการทำกิจกรรมในชุมชน แสดงออกถึงความสามัคคีเสียสละ และมีทักษะอาชีพในการประกอบอาชีพ เช่น การตัดผม การทำพรมเช็ดเท้า การทำตะกร้าพลาสติก การทำขนมไทย การทำเปล และการทำขันหมากเบง ส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนมีส่วนร่วมทางการเมือง เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมในชุมชน สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเทศบาลตำบลหนองสูงเหนือ มีความรู้ความสามารถเป็นผู้นำในท้องถิ่น เช่น ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนการเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชน ส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนมีการออมเงินเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันตนเอง สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเทศบาลตำบลหนองสูงเหนือ จำนวน 190 คน สมัครฌาปนกิจกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งค่าสมัครแรกเข้าเก็บเงิน 120 บาท ค่าศพศพละ 10 บาท และสมาชิกเสียชีวิต 10 รายจะเก็บ 1 ครั้งจำนวน 100 บาท เพื่อรับสวัสดิการเมื่อสมาชิกเสียชีวิตจำนวนเงิน 6,500 บาท และทำให้สตรีมีความเสียสละเอื้อเฟื้อต่อสมาชิกสตรีด้วยกัน กองทุนพัฒนาสตรีอำเภอหนองสูง เป็นกองทุนช่วยเหลือสมาชิกสตรีอำเภอหนองสูงด้านเงินทุนในการดำรงชีพของสตรี ซึ่งทุนนี้มาจากความร่วมมือความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของสตรีอำเภอหนองสูง ในเดือนมีนาคมของทุกๆปี สตรีอำเภอหนองสูงจะจัดกิจกรรม รวมพลังสตรีสามัคคีชาวเมืองหนองสูงขึ้น สตรีทุกหมู่บ้านจะนำข้าวเปลือกมาสมทบหมู่บ้านละ2กระสอบ และสมทบเงินคนละ10 บาทต่อคนต่อปี ข้าวเปลือกที่ได้จะขายเพื่อนำเงินมาสมทบกองทุน หลังจากกิจกรรมรวมพลังสตรีสามัคคีชาวเมืองหนองสูงเสร็จก็ประชุม สรุปผลการดำเนินงาน ทุนที่มีในกองทุนจะจัดสรรให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอหนองสูง ให้แต่ละตำบลไปจัดสรรให้หมู่บ้านที่มีสมาชิกประสงค์กู้ยืม ซึ่งคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1ต่อปี สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเทศบาลตำบลหนองสูงเหนือจำนวน 100 คน ที่มีความประสงค์กู้ยืมเงิน เป็นเงินจำนวน 480,000 บาท ด้านการสมัครเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทบุคคลธรรมดา สมัครสมาชิกทั้งหมด 1,759 คน เสียชีวิต 70 คน สมาชิกปัจจุบันจำนวน 1,689 คน ประเภทองค์กร คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเทศบาลตำบลหนองสูงเหนือ มีการสมัครเป็นสมาชิกประเภทองค์กรจำนวน 15 องค์กรดังนี้ คณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้านจำนวน 13 คณะ คณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลจำนวน 2 คณะ ด้านการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุน มีช่องทางการสื่อสารประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนผ่านไลน์โดยมีกลุ่มไลน์สตรีอำเภอหนองสูง กลุ่มไลน์ตำบล หอกระจายข่าวหมู่บ้าน คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเทศบาลตำบลหนองสูงเหนือ มีความน่าเชื่อถือในการดำเนินงาน ทำให้ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงาน ภาคราชการ และภาคีเครือข่ายเป็นอย่างดี เช่น การจัดงานวันสตรีสากล กิจกรรมรวมพลังสตรีสามัคคีชาวเมืองหนองสูง และกิจกรรมต่างๆ หมู่บ้านจะอาศัยพลังสตรีในการดำเนินงาน ด้านการปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี การตรวจสอบความถูกต้องเบื้องต้นของโครงการที่ขอรับการสนับสนุนทั้งเงินอุดหนุนและเงินทุนหมุนเวียน ดังนี้ คำนึงถึงวัตถุประสงค์ของโครงการตามความเหมาะสมกับวงเงิน และความเป็นไปได้ของโครงการ สำหรับเงินทุนหมุนเวียน คำนึงถึงความสามารถของสมาชิกการชำระคืน และถ้าไม่สามารถชำระคืนได้ เช่น มีทรัพย์สินใดบ้าง ที่ดิน บ้าน รถ และปัจจัยเสี่ยงในการดำเนินโครงการอย่างรอบคอบ รายงานผลการดำเนินงาน ปัญหา และอุปสรรค ทุกครั้งที่มีการประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอหนองสูง การให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาของสมาชิกด้านต่างๆ เช่น การเขียนโครงการขอรับเงินสนับสนุน การประสานงานและส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานกองทุน ประสานงานกับสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอ ประสานงานหน่วยงานอื่นเพื่อขอรับการสนับสนุน เช่น สำนักงานเทศบาลตำบลหนองสูงเหนือ สำนักงานเกษตรอำเภอหนองสูง สำนักงานปศุสัตว์อำเภอหนองสูง สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน ติดตามการดำเนินงานของสมาชิกกองทุน กลุ่มอาชีพได้รับการอนุมัติโครงการและได้รับเงินแล้ว คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เทศบาลตำบลหนองสูงเหนือตามพื้นที่ที่ได้รับมอบหมาย ติดตามการใช้จ่ายเงินที่อนุมัติตามวัตถุประสงค์ของโครงการภายใน 7 วัน และรายงานผลการดำเนินงาน ดังนี้ กลุ่มอาชีพใช้จ่ายเงินตามวัตถุประสงค์ของโครงการ กลุ่มอาชีพดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่องมีผลผลิตและรายได้ตามลำดับ ทำให้สามารถชำระหนี้ได้ตามห้วงเวลาที่กำหนด กลุ่มอาชีพมีการต่อยอดโครงการเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ สามารถพึ่งตนเองได้ ด้านการพัฒนาศักยภาพให้สตรีมีความรู้โดยการฝึกอบรม หรือการเรียนรู้จากคนที่มีความรู้และการหาความรู้จากสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ทักษะการฝึกอาชีพจากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน สำนักงานเทศบาลตำบลหนองสูงเหนือ ด้านการบริหารงานโดยการแบ่งหน้าที่ให้แต่ละคนรับผิดชอบตามหน้าที่และพื้นที่การบริการของตนเอง ดังนี้ ตำบลหนองสูงเหนือจำนวน 5 คน ตำบลหนองสูงจำนวน 4 คน เช่น การพิจารณาโครงการเงินทุนหมุนเวียน และเงินอุดหนุน เมื่อได้รับการอนุมัติโครงการและได้รับเงินให้คณะทำงานตามพื้นที่ที่มอบหมายติดตามการใช้จ่ายเงินที่อนุมัติตามวัตถุประสงค์ของโครงการภายใน 7 วัน และรายงานผลการดำเนินงาน เทคนิควิธีการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลหนองสูงเหนือให้มีประสิทธิภาพและบรรลุวัตถุประสงค์ของกองทุน การประสานงาน มีการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เช่น การประสานงานกับเทศบาลตำบลหนองสูงเหนือ เพื่อขอรับสนับสนุนงบประมาณในการขับเคลื่อนงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ให้แสดงถึงศักยภาพและพลังสตรีในกิจกรรมรวมพลังสตรีสามัคคีชาวเมืองหนองสูง และกิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกายของสตรี